การ์ดจอเปิดตัวในราคาเปิดใจคอมพิวเตอร์ประกอบ i ห้า Gen สิบสาม กับ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ในราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปิ่นร้าน C.S. IT System นะคะ ก็มีคอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานนะนะคะ สินค้าเปิดตัวในราคาเปิดใจนะคะ เพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ CPU เป็น Intel i ห้า Gen สิบสาม รุ่น หนึ่งสามสี่ศูนย์ เอฟ มี สิบ core สิบหก thread โดยแบ่งเป็น หก P core และ สี่ E core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ค่ะ เมนบอร์ดจะเป็นของแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ รุ่น บี หกหกศูนย์ เอ็ม E DDR สี่ ตัวนี้มี สอง ช่องแรมนะคะ ใส่แรมสูงสุดได้ หกสิบสี่ กิก และรองรับ M.ทู พี ซี ไอ Gen สี่ Storage จะเป็นของแบรนด์ PNY รุ่น ซี เอส สองหนึ่งสี่ศูนย์ ความจุอยู่ที่ ห้าร้อย กิก ความเร็วในการอ่านสูงสุดอยู่ที่ สามพันหกร้อย เมกะบิต ส่วนแรมเราจะให้ของแบรนด์ Kingston สิบหก กิก แปดคูณสอง บัส สามพันสองร้อย HyperX Fury รับประกันตลอดอายุการใช้งานค่ะ และในชุดนี้เราให้เป็น power supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แบรนด์ Thermaltake รุ่น ที อาร์ สอง มาตรฐาน แปดสิบ พัทค่ะ เคสจะเป็นของแบรนด์ Antec รุ่น เอ เอ็กซ์ สองสิบ ด้านหน้าจะแถมพัดลม อาร์ จี บี สาม ตัวและด้านหลัง หนึ่ง ตัว ข้างหน้าจะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่องและ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง ด้านข้างเป็นกระจกใสค่ะ มาถึงพระเอกของเรา GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สิบสอง กิก แบรนด์ เอ็ม เอส ไอ รุ่น Ventus สอง เอ็กซ์ จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ โอ ซี Edition การ์ดจอรุ่นนี้จะเป็นรุ่น สอง พัดลมนะคะ มีช่อง DisplayPort สาม ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง ต่อจอสูงสุดได้ทั้งหมด สี่ จอ โดยใช้ไฟเลี้ยง แปด พิน หนึ่ง ช่อง แนะนำใช้ power หกร้อยห้าสิบ วัตต์ขึ้นไปนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ์ดจอเปิดตัวในราคาเปิดใจเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าทุกท่านสนใจสั่งซื้อสินค้าหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อยู่ตามด้านล่างนี้นะคะค่ะพี่ปิ่นร้าน C.S. IT System ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พี่ปิ่นขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ